น ฮ่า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  คุยกันประจำวัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรายการ คุยกันประจำวันนะคะ วันนี้ก็ วันนี้มา จัดรายการ ตอนนี้ยังอยู่ข้างนอกอยู่นะคะยังไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะ ยังอยู่ตรงหน้าห้อง อยู่ตรงในบ้านนะคะ วันนี้นะคะ ตรงกับ วันที่ 24 นะคะ วันที่ 24 วันจันทร์พอดีอะนะคะ ก็ เดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2567 นะคะ ก็เป็นกับวันที่ ตรง กับวันที่เพื่อนๆทุกคน ทำงานกันนะคะ ตรงกับวันที่เพื่อนๆทุกคนทำงานกัน นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ นะคะ วันนี้ก็มีสาระดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ จะเป็นสาระอะไรเดี๋ยวเราไปฟังกัน นะคะ อย่าลืมไปฟัง แต่อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีทั้งสองช่องทางไม่ว่าจะเป็นYouTube นะคะ หรือที่เพื่อนๆเขาเรียกว่า แอปสีดอกนะคะ แล้วก็ ผ่านทางช่อง Facebook ด้วยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ไปฟัง
การแจ้งเตือนใหม่จากเทเลคอมเมจิซึ่งแมน
รายการ ไปฟังสาระน่ารู้กันก่อนนะจ๊ะ
สาระความรู้และเปิดความเข้าใจ
เตือนอันตราย 4 ข้อถ้าดื่มน้ำจากขวดที่ตั้งตากแดด หมอหมูรสนพวีรศักดิ์จรัสชัยศรีเตือนอันตราย 4 ข้อถ้าดื่มน้ำจากขวดน้ำที่ตั้งตากแดดทั้งกลางแดดและในรถยนต์ร้อนๆสารเคมีจากพลาสติกอาจรั่วลงสู่น้ำส่งผลเสียต่อสุขภาพแนะนำให้เก็บไว้ในที่เย็นเสมอเลี่ยงการตั้งไว้กลางแดดโดยตรง โดยหมอหมูโพสต์ว่าอย่าดื่มน้ำขวดที่ถูกทิ้งไว้กลางแดดหรือในรถยนต์ที่ร้อนอย่าดื่มน้ำขวดที่ถูกทิ้งไว้กลางแดดหรือในสภาพแวดล้อมที่ร้อนเช่นรถยนต์ความร้อนอาจทำให้สารเคมีอันตรายรั่วจากพลาสติกลงสู่น้ำได้สารเคมีเหล่านี้เช่นบิสฟีนอล A BPA และพทาเลตอาจเป็นอันตรายได้หากดื่มผลข้างเคียงจากการดื่มน้ำที่มีสารเคมีเหล่านี้ 1. ปัญหากระเพาะอาหาร รู้สึกคลื่นไส้หรือปวดท้อง 2. อาการปวดหัว สารเคมีเหล่านี้อาจทำให้ปวดหัวได้ 3. อาการวิงเวียนศีรษะ รู้สึกวิงเวียนศีรษะหรือเวียนศีรษะเป็นอีกอาการหนึ่ง 4. ปัญหาเกี่ยวกับฮอร์โมน สารเคมีบางชนิดอาจทำให้ฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงและเกิดปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้สิ่งนี้เกิดขึ้นขอแนะนำให้เก็บน้ำดื่มบรรจุขวดไว้ในที่เย็นเสมอและหลีกเลี่ยงการทิ้งให้โดนแสงแดดโดยตรงนะครับ อ้างอิงข้อมูลจากแฟนไวไวเชงเจเอลเรนเจเอชลูโอเจคุยสไวหมอ LQ Effects of storage temperature and duration on release of antimony and bisphenol A from polyethylene terephthalate drinking water bottles of China. Environ Plus 2014 Sep 192 113-20 ดอย 10 10 16 JENVPOL 2014 05 012 EPUB 2014 June 6 24907857 เรียบเรียงโดย รถนพวีรศักดิ์จรัสชัยศรีหมอหมูวีรศักดิ์ตีแผ่ทุกความจริงด้วยวิทยาศาสตร์
ค่ะ กลับมาเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการนะคะ ถ้าได้ยินเสียงพัดลมก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่า มันร้อนนะคะ เมื่อวานนี้ฝนตกนะคะ นะ ฝนตก แต่ว่า ตกมาแบบ มีลมมาเฉยๆลมฝนมาแล้วแบบ ไม่ค่อยแรงมาก แต่ว่าอากาศเย็นค่ะ อากาศเย็นนะ ตั้งแต่เช้าว่าอากาศ จะเย็นอย่างนี้แหละนะคะ ในช่วงที่ฝนตก ช่วงนี้อากาศแปรปรวนนะ ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ก็ วันนี้ไม่มีประเด็นอะไรที่จะมาพูดคุยเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่า เมื่อวานนี้ก็ พูดคุยไป เรื่องนึงไปแล้วนะคะ ก็เลย มาลารายการเร็วกว่าปกตินิดหนึ่ง นะคะ วันนี้นะคะ ใครที่กำลังอยู่ทำกับข้าวกิน นะ ก็ ขอให้มีความสุขกับการรับประทานอาหาร นะคะ บางคนก็ยังไม่เลิกงาน ก็ยังทำงาน กันอยู่ แต่ก็ยังเตรียมเสบียงอาหารอยู่นั่นแหละนะคะ ก็ ขอให้มีความสุขกับการทำงาน ขอให้มีความสุขกับ ช่วงเวลาอาหารเย็นของทุกๆคนนะคะ อย่างไรก็ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีเป็นอารมณ์เหลืองๆนะคะ เพราะว่า คลิปนี้จะนำไปเปิดจะทำเป็นวิดีโอพรีเมียร์ ในช่วงประมาณสัก2 ทุ่มกว่าๆนะคะ ในช่วงประมาณ2 ทุ่มนะ2 ทุ่มกว่าๆนะคะ ก็จะวิดีโอก็จะเปิดตัวแล้วนะ เอาละค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ เจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ